ครับพี่น้องสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับเก็ตแล้วสิ วันนี้สิมาแกงหมูใส่หน่อไม้ส้มให้กินนะพี่น้อง กำลังคั่วเครื่องมันอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เอาหมูลงไปผัดใส่กับเครื่องครับพี่น้อง ไหม้ละไหม้แล้วบ่ทันนะ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับแล้วก็ คนคนคน เบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย คนคนเด้อเดี๋ยวผมคนก่อนคัน นี่ครับคั่วคั่ว ใส่หน่อไม้ส้มลงไป เดี๋ยวเราสิเติมน้ำเลยบัดทีนี้ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วแต่มักครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ปั๊บเราใส่ส่ำนี้พอ เรามักส่ำนี้ แล้วก็เอาไว้ให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาปรุงเครื่อง หน่อไม้ก็ต้มสุกแล้วล่ะ ใส่ปลาแดกลงไปเด้อพี่น้องแล้วแต่มัก ใส่ไปเลย ผงชูรส แล้วแต่มัก แล้วก็นี่น้ำปลาแล้วแต่มักครับใส่ไปเลยผู้ใดมักรสชาติแนวใดปรุงคือปรุงต้ม ทั่วไปนะครับพี่น้อง ใส่ก็ประมาณนี้ล่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวถ้ามันเดือดก่อน แล้วล่ะครับพี่น้อง แกง หน่อไม้ส้มใส่หมู เบิ่งเด้อ มา กินกันครับพี่น้องมาที่นี่กิน สดร้อนๆมันกันดูลองหมู อืม ฮ้อนครับ ฮ้อนนี่สดร้อนๆ กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องมาที่นี่ครับ แซ่บๆข้าวเหนียว บ่ต้องรีวิวหยัง เอาง่ายๆเลยกินง่ายๆ แกงหน่อไม้ส้มใส่หมู แกงหน่อไม้ดอง อืม เข้าท่าพี่น้อง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม อืม มาครับมากินนำกันครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเด้อเฮ็ดแล้วสิ เป็นกำลังแรงใจนะ ครับแซ่บๆครับ